ก็เปลี่ยนจากตัวนี้ เปลี่ยนจาก i เนี่ยเป็นเลขหนึ่งนะคะถึงสามนี่ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก b นะคะบวกด้วย สอง เอ็กซ์ สอง บวก b แล้วก็บวกด้วย สอง เอ็กซ์ สาม บวก b ง่ายมากนะคะ จบแล้ว หัวข้อที่หนึ่งนะคะจบแล้ว ห้าจุดหนึ่ง ต่อไปมาดู ห้าจุดสอง วันนี้เอาสองหัวข้อพอ ห้าจุดหนึ่ง และ ห้าจุดสอง พอนะคะ ห้าจุดสอง ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ห้าจุดสองจุดหนึ่ง จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะคะของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ที่ไม่แจกแจงความถี่ ข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ก็คือข้อมูลดิบนะคะข้อมูลดิบที่มีแต่ตัวเลขมายังไม่ได้อยู่ในตาราง ข้อมูลที่แจกแจงความถี่ก็คือข้อมูลที่อยู่ในตารางแจกแจงความถี่ที่มีอันตรภาคชั้นที่เราเรียนไปในบทที่แล้วนะคะอันนั้นคือข้อมูลที่แจกแจงความถี่แต่ข้อมูลที่เป็นตัวเลขเรียงกันเขาเรียกว่าข้อมูลที่ยังไม่ได้แจกแจงความถี่หรือข้อมูลดิบนั่นเองนะคะ อ่ามาดู การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะคะหาได้โดยการนำข้อมูลทุกค่ามารวมกันนะคะ แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะคะกำหนดให้ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เอ็กซ์ เอ็น เป็นข้อมูลชุดหนึ่งนะคะที่มีทั้งหมด n จำนวนนะคะค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนั้นคืออ่าเราจะหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตอันนี้คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะหรือ x bar นะคะอ่านว่า x bar ก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเนี่ยเอาข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันบวกไปเรื่อยๆนะคะจนถึงตัว n นะคะซึ่งมันมีทั้งหมด n จำนวน ทีนี้เราจะเขียน เขียนให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ที่มันสั้นๆนะคะจะเขียนได้ดังนี้นะคะจะได้ x bar เท่ากับ summation xi นะคะ xi เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n ก็คือบวกกันทั้งหมดนั่นแหละบวกกันตั้งแต่ตัวที่หนึ่งถึงตัวที่ n นะคะแล้วทั้งหมดนี้ก็คือหารด้วย n n ก็คือจำนวนทั้งหมดของข้อมูลนะคะ อืมอ่าทีนี้ไปดูตัวอย่าง เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง ตัวอย่างในหนังสือเรียนของเรานะคะตัวอย่างในหนังสือเรียนของเรา โอเค อ่ามาดูตัวอย่าง ตัวนี้นะคะตัวอย่างที่ ห้าจุดสี่ นักเรียนดูตัวอย่างที่ ห้าจุดสี่ จากการตรวจสอบราคาข้าวสารชนิดถุงนะคะอ่า ชนิดถุงละห้าบาทอ่าถุงละห้ากิโลกรัมนะคะถุงละห้ากิโลกรัมของร้านค้าสิบแห่งไปสำรวจราคาข้าวสารถุงนะคะถุงละห้ากิโลกรัมนะคะไปสำรวจสิบแห่งนะคะสิบ สิบร้านค้าปรากฏว่าราคาข้าวสารต่อถุงเป็นดังนี้นะคะ มีหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ และก็หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ จงหาราคาเฉลี่ย ราคาเฉลี่ยก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต หรือหาค่า x bar อันเดียวกันนะคะ ของข้าวสารชนิดถุงละ ห้า กิโลกรัมของร้านค้านะคะ วิธีทำราคาข้าวสารเฉลี่ยต่อถุงนะคะ ก็ใช้สัญลักษณ์เมื่อกี้เลยนะคะ นี่ x bar x bar เท่ากับ summation xi เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n และหารด้วย n ก็คือเอาราคาข้าวสารทั้งสิบร้านมาบวกกัน หารด้วยสิบ เพราะว่ามีสิบ มีสิบจำนวนใช่ไหมคะ เราก็หารด้วยสิบ ก็เอามาบวกกันทั้งหมดเลย อ่า เราก็ใช้สัญลักษณ์นี้นั่นแหละ หารกันเสร็จแล้วนะคะ แสดงว่าได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะคะ เป็นค่ากลางของข้อมูลนี้นะคะ เป็นค่าเฉลี่ย บทนี้ถึงได้ชื่อว่าการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางนะคะ ก็คือนี่แหละ เป็นค่าเฉลี่ย เป็นค่ากลางของข้อมูล นะคะ ดังนั้นราคาเฉลี่ยของข้าวสารชนิดถุงละ ห้า กิโลกรัมของร้านค้าเหล่านี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ ต่อไป ตัวอย่างที่ ห้าจุดห้า ตัวอย่างที่ ห้าจุดห้า นะคะ อ้าว ครูถ่ายมาไม่หมดตรงนี้ ตัวอย่างที่ ห้าจุดห้า ข้อมูล ข้อมูลชุดหนึ่งมี แปด จำนวนนะคะนักเรียน ข้อมูลชุดหนึ่งมี แปด จำนวน และหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ได้ สามสิบสอง นะคะ ได้ สามสิบสอง ถ้าข้อมูล เจ็ด จำนวนแรกนะคะ เจ็ด จำนวนแรกคือ ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบห้า ยี่สิบเก้า สามสิบสาม และ สามสิบสี่ จงหาข้อมูลอีกจำนวนหนึ่ง อ่า นะคะ วิธีทำให้ข้อมูลจำนวนนั้นเป็น x นะคะ จาก จากสูตรนี้นะคะ จากสูตรนี้ จากสูตรนี้ นะคะ เขาหา เรา เรารู้แล้วนะคะว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ สามสิบสอง นะคะ เราก็เติม สามสิบสอง แทนค่าลงไปตรงนี้ summation xi เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงแปด เพราะว่ามันมีแปด แปดจำนวนใช่ไหมคะ เราก็เอาตัวเลขเนี่ยมาบวกกันทั้งหมดเลยนะคะ เอาตัวเลขมาบวกกันทั้งหมดเลย เอาตัวเลขมาบวกกันทั้งหมดเลย บวกกันแล้วนะคะ ยี่สิบแปด บวก สามสิบเอ็ด บวก สามสิบ บวก สามสิบห้า บวก ยี่สิบเก้า บวก สามสิบสาม บวก สามสิบสี่ ได้ สองร้อยยี่สิบ นะคะ บวกกับ x บวกกับ x หารด้วยแปด ทีนี้แปดมันหารอยู่นะคะ เราก็เลยย้ายมาคูณ แปดมันหารอยู่ เราก็เลยย้ายมาคูณ ย้ายแปดมาคูณ สามสิบสอง สามสิบสองคูณแปดนักเรียน ได้เท่าไหร่คะ สามสิบสองคูณแปด แปดสองสิบหก ใส่หกทดหนึ่ง แปดสามยี่สิบสี่ เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เขียนไม่สวยเลย เป็นสองห้าหก เท่ากับ สอง ห้า หก โอเคไหมนะคะ ทีนี้ อันนี้มันบวกอยู่เราก็เอามาลบนะคะ เราก็เอามาลบ ก็จะเป็นสองห้า หกลบสองสองศูนย์เท่ากับค่า x ครูใช้ปากกาเมาส์เขียนนักเรียนมันก็เลยไม่ถนัดเนาะ มันก็เลยไม่ถนัดนิดนึง อ่ะ ทีนี้ เราก็เอาอะไรคะสองห้าหกนะคะ สองห้าหกลบด้วย สองสองศูนย์ ได้เท่าไหร่ นักเรียนดูดูในหนังสือตามไปด้วยเลย นะคะ ก็กดเท่ากับ เหลือสามสิบหกเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่า x เท่ากับ สามสิบหกนะคะ ข้อมูลข้อมูลอีกจำนวนหนึ่งที่เราต้องการทราบก็จะเป็น สามสิบหก จบแล้วนะคะทีนี้ สำหรับสัปดาห์ที่สิบสองนะคะครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ห้าจุดหนึ่ง นะคะทำสามข้อใหญ่ เดี๋ยวครูจะแจ้งในไลน์อีกทีนึงไลน์กลุ่ม Facebook กลุ่มนะคะอย่าให้นักเรียนทำหน้าเดียวแค่สามข้อนะคะซึ่งเป็นเนื้อหาที่ครูสอนไว้ในคลิปนี้อยู่แล้วนะคะง่ายมาก โอเค เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานานนะคะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครสงสัยนะคะนักเรียนก็สามารถทักแชทหรือว่าทักไลน์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังเป็นการส่วนตัวแต่ถ้าใครเข้าใจแล้วนะคะนักเรียนเก่งมากนะคะนักเรียนไม่ต้องถามมานะคะแต่ถ้าใครสงสัยไม่กล้าถามครูถามเพื่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเผื่อเพื่อนคนไหนใจดีก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวครูก็จะเดี๋ยวมีสอบแก้ตัวนะคะเดี๋ยวครูส่งลิงก์สอบแก้ตัวให้นักเรียนนะคะ โอเคเดี๋ยวเจอกันในไลน์กลุ่ม Facebook กลุ่มนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ